สวัสดีครับทุกคนพบกับผมนะครับ kaling วันนี้เรามาอยู่กับการคาดการณ์แพ็ค Player of the Week ประจำพฤหัสที่ 4 เดือนที่ 4 2024 นะครับผม วันนี้ผมก็จะมาคาดการณ์สโมสรใหญ่ๆกับนักเตะที่จะมาใน Player of the Week พฤหัสนี้นะครับ ว่าจะมีนักเตะคนไหนมาบ้าง ย้ำว่าเป็นการคาดการณ์นะทุกคนมันไม่ได้มา 100%แน่นอนนะ เป็นแบบการคาดการณ์ที่ผมอยากให้มาแล้วก็นักเตะคนนั้นโชว์ฟอร์มได้ดีในสัปดาห์นี้นั้นๆนะครับผม โดยสโมสรแรกที่ผมคิดว่ามีโอกาสที่จะมา 50% นะครับ 50 แบบเต็มร้อยอ่ะ ก็คือสโมสรลิเวอร์พูลครับสองคนนี้นะครับหลุยส์ดิอาร์ตแล้วก็โมฮัมเหม็ดซาร่านะครับผมยิงไปคนละ 1 ประตูนะ รวมในเกมนั้นชนะไบรตันไป 2-1 มั้งถ้าจำไม่ผิดนะครับ โดยซาร่าก็ยิงนะครับดิอาร์ตก็ยิงนะครับ โดยส่วนตัวผมอยากให้หลุยส์ดิอาร์ตมานะ เพราะว่าจะได้มาเป็น Player of the Week ใบแรกของเขาในสีเสื้อลิเวอร์พูลนะ เพราะว่าเขายังไม่มี Player of the Week ที่เป็นแบบว่า ลิเวอร์พูลนะ มีแต่แค่ Player of the Week ที่เป็นทีมชาตินะ อยากให้มันเป็นลิเวอร์พูลจะได้แบบตามล่ากันนะ ใครที่อยากให้ 2 คนนี้มาก็กด 1 มาแล้วกัน ขอกด 1 ในคอมเมนต์หน่อย ช่วยกันคอมเมนต์ช่วยกันกดไลค์ช่วยกันกดแชร์หน่อยครับทุกคนช่วงนี้รู้สึกว่ายอดตกแล้วก็ส่วนใหญ่คนที่ดูก็เป็นคนที่แบบว่าไม่ได้กดติดตามนะ ฝากกดติดตามด้วยนะครับวัยรุ่น โอเคครับ ต่อไปสโมสรที่2นะครับสโมสรที่ 2 ที่ผมคิดว่า 50% เหมือนกันนะครับสำหรับที่จะมานะเป็นสโมสรที่ผมรักนะครับ นั่นก็คือสโมสรบาร์เซโลนานะครับนั่นก็คือ ลาฟินยานะครับยิง 1-0 นะพาบาซ่าชนะไป 1-0 นะโดยเจ้าตัวก็ใช้โอกาสโคตรเปลือง แต่สุดท้ายก็ยิงเข้านะ ลูกยิงลูกนี้ก็เป็นการโหม่งเข้าของลาฟินยานะครับผมแล้วก็มีข้อกังขาที่เขาล้ำหน้านะครับ ช่วงนั้นก็ นัดนั้นก็มีดราม่านิดหน่อยนะที่เขาคิดไลน์แมนบอกว่าล้ำหน้าแล้วก็ไม่ได้ประตูนะครับ ซึ่งแบบมาดูแบบ replay มาดู VR แล้วผมว่าไม่ล้ำนะส่วนตัวนะ ก็ประมาณนี้นะครับลาฟินยานะที่มีโอกาสจะมานะครับยิง 1 ประตูต่อไปสโมสรที่3ครับ สโมสรที่3ครับสโมสรคู่บุญของบาร์เซโลนานะก็คือคนแบบว่า เจอกันอะเป็นคู่ต่อสู้กันอะก็นั่นก็คือสโมสรเรอัลมาดริดครับคนที่มาผมว่ามาแน่นอนนะครับก็คือโรดิโก้เผลอๆได้บูทเขียวนะโรดิโก้ร่างนี้นะครับมาดริดมันจะได้บูทเขียวทุกตัวเลยเหรอวะโดยโรดิโก้นั้นนะครับยิงไป 2 ประตูนะพามาดริดชนะไป 2-0 ป่ะถ้าจำไม่ผิดนะวันนั้นนะครับผมโรดิโก้เหมาคนเดียวเลยนะครับผมซึ่งมาในตำแหน่ง F กองหน้านะ FC ICF ด้วยนะครับผมใครที่สนใจอยากได้โรดิโก้ก็คอมเมนต์มาดูนะครับว่าอยากได้หรือเปล่านะสำหรับแฟนราชันชุดขาวนะส่วนตัวผมก็ชอบนะผมเคยเล่นร่างนี้แหละร่างที่ผมเอามาเป็นรูปภาพเนี่ยโคตรโกงนะตัวนี้ก็เป็นตัวหลักใน ID สายฟรีผมเลยนะสำหรับโรดิโก้นะครับผม ต่อไปครับสโมสรต่อไปครับ สโมสรต่อไปครับสโมสรAC นะครับโดยคนที่จะมาผมว่าเป็นเลเอามากกว่านะแต่ถ้าเกมมันจะกักนะส่วนใหญ่เกมโคนามิก็รู้ๆกันนะส่วนใหญ่มันจะกักตัวที่แบบมาบ่อยๆบางทีมันก็จะมานะก็จะเป็นลูเบนลอฟตาชีกนะครับตัวนี้ก็ยิงไป1ประตูนะสำหรับลูเบนลอฟตาชีกนะถ้ามาก็จะมาในตำแหน่งMF ด้วยมั้งถ้าจำไม่ผิดนะครับผมสำหรับลูเบนลอฟตาชีกนะครับซึ่งลาฟาเอลเลอาก็โชว์ฟอร์มได้ดีเหมือนกันนะครับยิง1แอสซิสต์1นะถ้ามาผมว่ามีโอกาสติดบูทเขียวเหมือนกันนะสำหรับเลอาร่างนี้นะใครที่อยากให้เลอามาก็ลองคอมเมนต์กันมาดูนะครับส่วนตัวก็อยากให้เลอามาแหละว่าผมอะแทบไม่เคยเล่นเลอาร่าง Player of the Week สักร่างเลยถ้ามาก็ขอให้เปิดได้แล้วได้รีวิวให้คนดูได้ดูหน่อยนะครับสำหรับลาฟาเอลเลอาร่างนี้ครับผม ต่อไปครับสโมสรต่อไปครับสโมสรต่อไปก็เป็นสโมสร ปารีสนะครับโดยคนแรกนะครับก็คือดอนดาลูม่านะครับก็เซฟกระจุดสุดกระจายจริงๆครับสำหรับดอนดาลูม่านะครับผมคนที่2ก็กงซาลูลามอสนะครับผมตัวนี้ก็ยิง1นะครับมาเปลี่ยนแทนเอ็มบัปเป้นะเอ็มบัปเป้โดนเปลี่ยนออกแล้วเขาก็ลงมายิงนะถ้ามาก็มีพลัง super sub นะถ้ามาก็ดีนะอันนี้ใครที่ full โปรตุเกสก็คงจะอยากได้แหละแล้วก็ full ปารีสก็คงจะอยากได้เพราะว่า เพิ่งเปลี่ยนกับเป้มาแล้วก็มาแบบ super sub ด้วยนะมีโอกาสที่จะติดในพลัง super sub นะแต่ถ้า ดอนดารุมาติดก็ลามอสก็น่าจะไม่มานะส่วนตัวผมทุ่มไปทางดอนมากกว่าเพราะว่านัดนั้นเซฟเยอะจริงครับเซฟแบบ super save อะหลายลูกนะครับสำหรับ ดอนดารุมานะครับก็ประมาณนี้ครับสโมสรนี้ต่อไปครับสโมสรสุดท้ายนะเป็นสโมสรอาจจะไม่ใช่สโมสรใหญ่นะแต่เป็นนักเตะที่ผมอยากให้มานะครับนั่นก็คือมูซาดิยาบีผมบอกเลยว่าใครที่เคยเปิดได้ร่างนี้หรือว่าใช้ร่างไหนๆก็คือมูซาดิยาบีนี่เป็นตัวที่คล่องมากคล่องยิงคมไปกับบอลได้ดีนะเป็นตัวหนึ่งที่ดีมากนะครับโดยนัดนี้เขาลงไปตำแหน่ง CF นะครับผมแล้วก็ยิง1แอสซิสต์1นะผมว่ามีโอกาสมาสูงและมีโอกาสที่จะติดบูทเขียวด้วยนะสำหรับมูซาดิยาบีใครที่อยากให้มาก็ลองคอมเมนต์กันมาดูนะครับว่าอยากให้มูซาดิยาบีมาหรือเปล่านะครับผม ก็ลองคอมเมนต์มาดูก็ประมาณนี้นะสำหรับสัปดาห์นี้ครับผมเดี๋ยวสรุปให้คร่าวๆนะครับผม สรุปคร่าวๆนะครับสำหรับ คาดการณ์ Player of the Week ประจำพฤหัสที่ 4 เดือนที่ 4 2024 นะครับว่าจะมีใครมาใน Player of the Week บ้างนะครับคนที่ 1 นะครับลุยดิอาร์คนที่ 2 มูซาร่านะ1ใน 2 ตัวนี้มีโอกาสมา 50% นะครับผมสำหรับซาร่ากับลุยดิอาร์ต่อไปก็เป็นลาฟินยาครับผมยิงได้ 1 ประตูนะครับแล้วก็ลูริโก้ แล้วก็ลาเฟลเลอาแล้วก็ลูเบนลอฟตาชีกนะครับแล้วก็ดันดาลูมานะครับแล้วก็ ลามอสครับผมแล้วก็คนสุดท้ายนะครับมูซาดิยาบีก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการคาดการณ์ของคลิปนี้นะใครมีความที่เห็นแตกต่างหรือยังไงก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะครับว่ามีใครมีโอกาสมาบ้างนะก็ประมาณนี้ครับคำพูดคำจาไหนไม่เหมาะสมก็ขอโทษขออภัยมาณที่นี้ด้วยย้ำเสมอนะครับว่านี่เป็นคลิปคาดการณ์นะทุกคนมันไม่ได้มา 100% ขนาดนั้นนะสำหรับการคาดการณ์นะครับก็อย่าลืมติดตามอย่าลืมกดไลค์อย่าลืมกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปครับผมสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับเจอกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณครับ